สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU จะพามามู พระสมนาคุณสำหรับผู้ที่จะส่งงานส่งพระเข้าประกวดในวันที่ 6 เมษายน 2563 ห้องแสดงทองบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับถนนแจ้งวัฒนะ ในการประกวดพระของทุกครั้งของอาจารย์สุรพล หรือรวมทั้งพระสายอนุรักษ์นะครับแต่ละกลุ่มก้อนก็จะนำพระ มาสมนาคุณอย่างอาจารย์สุรพลนี่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะมีมากมายบานตะไทยอย่างที่เห็นนี่นะครับในการประกวดพระครั้งนี้นะครับอาจารย์สุรพล ได้จัดเตรียมพระ กรุเมืองกำแพงเพชร มีทั้งพระลีลาเพชรขนุน พระซุ้มกอ ผมเคยได้พระชุดนี้ไปนะครับผมใช้พระทุ่งเข็มไปนะครับอันนี้เป็นพระสมนาคุณนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีพระปิตาหลวงพ่อแก้วออกวัดปากทะเล พระ ขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พระสมเด็จอย่างองค์นี้นะครับต้องส่ง60 องค์นะครับถึงจะได้พระนี้หนึ่งองค์นะครับ วงการกันเปิดกันในราคาหลายหมื่นบาทนะครับ นอกจากนี้แล้ว พระชุดนี้นะครับ เร็วๆนี้ มี FC ของอาจารย์ผมอาจารย์สุรพลได้รับ เป็นพระสมนาคุณเกิดปาฏิหาริย์ยิ่งใหญ่เลยนะครับ พระ สมเด็จกรุวัดบางขุนพรหมนะครับ เงื่อนไขการส่งพระเข้าประกวดยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์สุรพลนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
อาจารย์ครับสุขภาพเป็นไงบ้างครับ
สุขภาพก็เริ่มแข็งแรงแล้วครับ
แข็งแรงดีขึ้นตามลำดับ
ทำได้แล้วครับ
อาจารย์ เร็วๆนี้อาจารย์ส่งคลิปให้ผมดู ไม่ส่งภาพให้ผมดูเกี่ยวกับเรื่องปาฏิหาริย์พระสมนาคุณไอ้คนนั้นเขาดีใจยังไงแล้วแต่ได้ฟังนิดนึง
คือ อยู่ดีๆ เขาก็ ส่ง ข้อความพร้อมพระมาดูบอกว่า อาจารย์ ผมมีเรื่องจะเล่าให้อาจารย์ฟัง
ไอ้คนเกิดเหตุนั้น
คนเกิดเหตุครับชื่อชัยวัฒน์เยื่อใย อยู่
ชัยวัฒน์เยื่อใหญ่
เยื่อใย อยู่อุบลราชธานี
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเยี่ยมกัน ครับหรือเราจะขอไปขอพระคืนนะ
เขาคงไม่เคยหรอก ผม เรียนบอกท่านแล้วบอกว่า ว่างเมื่อไหร่จะพา อาจารย์ไตรเทพไปถ่ายทำ
ครับ
ผมบอกได้ครับ
ครับ
แต่ต้องให้ผมไปด้วยก่อน ผมบอก แล้วถ้าเกิดไปเอง ใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้